สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Yok Gawin อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมา
Yok Gawin
react เหมือนเดิม เรา react PP นะครับเขาบอกว่าเราเป็น FC คือเราแบบ
ที่สุด
เฮ้ยไม่ได้เว้ย อันนี้เพลงเนี้ยค่ายของ Genie Lab อะเขาแบบทำร่วมกับนาดาว
อ
ซึ่งเขาเอามาแบบ cover ซึ่งเป็นเพลงถ้าเธอรักฉันจริงของ
ืม
Three Man Down
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเพลงนี้เราชอบมากแล้วเราแบบอยากฟังพีพีร้องเพลงพีพีช่วงนี้แบบออกแบบผลงานบ่อยเหมือนกันนะ
ก็ไม่ได้นะก็ต้องแบบกำลังรุ่งไงเขาเรียกว่าเป็นแบบซุปตาหน้าใหม่หรือเปล่า
เอ อไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
นะคะ
ตื่นเต้นนะว่าเวอร์ชันแบบพีพีจะแบบเป็นยังไงเนาะ เพราะว่า Three Man Down ก็ทำไม่ดีจริงๆอืม
ใช่ก็อาจจะคนละแนวไง โอ้ขนตายาวกว่าฉันอีกอะ <laughs>
น่าใส่เนาะ โอ้โห
อาย ความรองเท้า
เออรองเท้าอยากได้ไงเออ
อุ๊ยเสียงโอเคนะ
เออ
เสียงดีอะ
อืม
มีความแบบ inner เศร้า
ชอบแบบเจลหูอะ เนี่ยนี่อยากได้มากเลยอ่ะ
ต่างหูเหรอ
เออ อืม เสียงละมุนเลยเนาะ
ด้วยความที่เพลงมันเศร้าอ่ะ
ดูอือหือขา
inner นางก็เศร้า
ขาสวยมาก
ฉันชอบดนตรี
อืมชอบเหมือนกัน อุ้ยสัมผัสได้นะ
ว่า
แบบเศร้าๆอ่ะ
ก็เพลงมันเศร้าเนาะ
อืม เออไม่แบบพีพีร้องเศร้าดีไง
inner เขาด้วย
เออ
สักพักจะร้องไห้ตามนะอุ้ยมีความตาคลอแล้วนะ
เนี่ย อืม เออ
หืม
อืม ชอบแหวน
ไม่จะบอกว่าถ้าเกิดฉันอกหักอยู่ฉันมาฟังเพลงนี้ฉันร้องไห้เลยนะ
อืม อืมอืม
เหมือนแบบพีพีเขาแบบถ่ายทอดอารมณ์
คนละ feel กับ Three Man Down ดีอ่ะ
ใช่
แต่ location คือแบบ ดูอันนี้ดีเนาะดูแบบหวาน อืม
ในมุมนี้ฉันรู้สึกว่าพีพีเหมือนบิวกิน อะยังไงแหละเขาเป็นแฟนกันแหละก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดแหละเป็นน้องคู่กันนะเนาะ
เออ ใช่ไหมเออ
อืม
สีฟ้าสวยมาก อุ้ย
อุ้ย
หรือหลังดู MV นี้จบนี้เราต้องไปซื้อรองเท้าแล้วปะ
เสื้อด้วยนะ
อืม
อ่ะอิน
เออเอ็นก็กำลังแบบ
ไม่ react เลยเหรอทำไมอิน
คือเรากำลังแบบเหมือนอยู่ในภวังค์อ่ะ
อืม
สีผมดีเนาะ
ดีหมดตอนเนี้ย
อืม
โอเคแหวนสวยจริง
จริง
ต่างหูก็สวย
อ c เซสซอรี่เขาดีมากอะดูแบบเข้าอ่ะ
อืม
สวยเนาะ
สร้อย
เออ
นิดนึง
คือมันลงตัวอยู่นะเนี่ย
จะบอกว่าไงดีอะเออเดี๋ยวไว้ให้เพลงจบก่อน
เออ
อุ้ยร้องไห้ใช่ไหมเมื่อกี้น้ำตาหยด
กรุงเทพเชียงใหม่
อุ้ยอะไรกับเชียงใหม่อีกแล้วเนี่ย
เอ้ย
อะไรกับเชียงใหม่วะกรุงเทพเชียงใหม่ทำไมอีก
เออ อืม ถึงจะไม่ได้ดูเป็น MV นะแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าไงถึงแต่ว่าดูหน้าเขาเพลินมากเลยอ่ะ
อ่ะ มาเอาความรู้สึกเธอเอาความรู้สึกฉันก่อน
เออ อ่ะของเธอ
ของฉันเหรอจากที่ฉันแบบฟังเพลงนี้แล้วดู
อืม
MV ดูทุกอย่างอารมณ์เหมือนเขาว่าการแต่งตัวพ็อปหรือว่าฉากอะเหมือนจะสดใสเหมือนจะแบบพาสเทลสดใสนะแต่เรื่องของ inner ของพี่พีพีอะก็คือแบบเฮ้ยบางทีข้างนอกดูเหมือนจะแบบสดใสแต่ว่าในใจฉันแบบไม่ไหวนะมันเศร้ามันแบบ
อืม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  มีความเศร้าแบบละมุน
อ้อมมันดีหมดเลยเว้ยแต่แค่แบบพอฟังเพลงแล้วบวกกับเสียงบวกกับดนตรีเหมือนแบบหืมมันแบบฮึกเหิมใจเหมือนแบบอยากจะร้องไห้ยิ่งดูยิ่งจะร้องไห้บอก
เออ อืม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  เมื่อกี้เรายังแบบเหมือนแบบหลุดเข้าไปข้างในแบบเฮ้ยเออ
ดึงเออ ใช่เหมือนโดนแบบ ดึงเข้าไปข้างในแล้วคือแบบโอ๊ยอีกนิดคือจะ ร้องไห้แล้ว
จริง
ตาเธอ
ไม่แต่ เนี่ยรู้สึกแบบเอ้ยตอนแรกเห็นฉากแสงสีอะไรเงี้ยมันดูเป็นแบบ
อือหือ
feel ความทรงจำเนาะ
ความรัก
เอออะไรเงี้ยคือชอบนี่ชอบเป็นคนชอบสีพาสเทลอยู่แล้วนี่ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันดูละมุนแล้วพอมาอยู่กับพีพีแล้วมันดูแบบเข้ากันเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ย
อ่า อืม
ในเวอร์ชั่นของพีพีเนี่ย
อือหือ
มันแตกต่างจากแบบของ Three Man Down มากแล้วอันเนี้ยมันเป็นฟังได้เรื่อยๆเหมาะกับการฟังในแบบร้านเหล้าหรือว่า
ธรรมดา
อ่า
ชิวๆในรถ
ในห้องเวลาอกหัก
ที่ฝนตกหรื่อ
ใช อะไรอย่างเงี้ย
ในห้องที่แบบฝนตกหรือแบบ
ใช่แล้วเนี่ยแบบ
มันได้เลยนะ
ชอบ inner ของพีพีแล้วนี่เคยได้ติดตามต่างๆอ่ะเหมือนแบบมีผู้กำกับคนหนึ่งเขายังบอกว่าพีพีเป็นคนที่แบบ acting เก่งมาก
จริง
คือเก่งอ่ะคือรู้สึกว่าพีพีมีความสามารถทั้งร้องเพลงแล้วก็การแสดงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ครบรถ
แล้ว ใช่แล้วพอมาร้องเพลงอ่ะเฮ้ยเสียงดีเหมือนกันนะเหมือนแบบนักร้องแบบ
สะกดเราให้แบบ
เออ
ฟังอยู่อย่างเงี้ยแล้วคือแบบโอ้ยอินน่ะ
แบบนักร้องมืออาชีพอะจินี่รู้มาเมื่อวานน่ะนั่งดูรายการของพี่ก้อยอะที่อยู่ในรถอะ
อ่าฮะ
อ่าก็เหมือนพีพีเคยบอกว่าพีพีเคยไป cast ของ นายไปไหนด้วยนะ
อ๋อ
เออแต่ว่าแบบพอมาใช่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 แต่พอมาร้องเดี่ยวนี้เราว่าเขาเหมาะกับการร้องเดี่ยวไม่ก็ร้องกับพีบิวกิ้น
หนึ่งในสมาชิกของนายนาย อ่า อุ้ยพี่ไม่ได้ป่ะ
นั่นแหละนั่นก็คือความรู้สึกว่าเราว่ามันลงตัวมากๆกับการ cover เพลงนะเออ
อือหือ อืมไม่ได้เสียงได้
แล้วอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วยอืม
ใช่ ฉันชอบเรื่องของ costume เขามากเลยอะรองเทา
ทุกเพ้ลง
ชุดคืออันนี้ว่าไม่ได้นะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งเลยเรื่องของ
อ่า
prop เรื่องของแบบ accessory คือแบบ
เออ เออมันดูดีเนาะสีผมด้วย
เออมันได้ สีผมเนาะแบบชอบความละมุนของใบหน้าของปากของแววตาโอเคคือไม่มีตำหนิเลย
เออ อืม
love เวอร์อันนี้คือพีพีไม่
เลิฟตลอด
ได้จ้างเรามานะอันนี้คือแบบจากใจเลยเพราะว่า love พีพี
<laughs> ใช่เพราะเราจะพูดกันบอก
ก็ แล้วก็บิวกินด้วย <laughs> อ่ะต่อต่อ
คือเราพูดกันว่าแบบ พีพีออกเพลงอะไรมาเราก็จะ react พีพีเพราะว่าเราช่อบมากนี่คือบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานเลยว่า
ใช
เออเราต้อง react พีพี
เพลงอะไรอีกก็เขาออกมาใหม่แล้วเฮ้ยโอ้
อืม ใช่ cover เราก็ต้อง
มาจ้าอื
มาจ้าโอเคนั่นแหละยังไงก็วันนี้ก็หอมปากหอมคอกันนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด
ม กรุบ
subscribe ฝากไปติดตามเอิญนะครับไม่ยอมทำ YouTube สักทีจะไม่ฝากแล้วเนี่ย
ยังไม่พอเอาอีกเอาอีกนะคะฝากช่องของสลันเอิญด้วยนะคะ
เออ
แล้วก็อย่าลืมเอาไว้ไม่หรอกแล้วก็อย่าลืมว่าคือช่องหลักๆคือของ
น่าจะปีหน้า
Yok Gawin
ของ Yok Gawin นะครับจะออกมาเรื่อยๆเนาะอาจจะแบบ
ใช่แล้วก็ จะมีฉันเป็น
อ่า
แขกรับเชิญอยู่เรื่อยๆจนกว่าฉันจะออกช่องของฉันเอง
ใช่ เฮ้ยแต่ว่ามีคนเรียกร้องเยอะนะมีคนอย่างเอล่าสุดอะที่เรา
ใช่
react เต้นอะ
อ่ะฮะ
เออนี่เรา react เต้นกับอย่างอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็มีคนทักมาถามว่าเออเอิญหายไปไหนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เอิญติดธุระค่ะก็เลยต้องปล่อยให้หยกเขา
เออ
react คนเดียวไปก่อน ขอบคุณนะคะที่ถามหาวันนี้ก็เลยมา
เนาะ
act ของรีวิวของพีพีแทน
ใช่ไม่พลาดเออ
ไม่พลาดอันนี้คือพลาดไม่ได้ห้ามพลาด
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย